สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเที่ยววัดประจำจังหวัดสกลนคร ชื่อวัดพระธาตุเชิงชุมนะครับ ตำบลเชิงชุม อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร นี่คือวิวรอบๆนะครับ ก็สวยงามมากครับ ดูสะอาดตา พอมาถึงทางเข้านะครับ เราก็จะถอดรองเท้านะครับ จัดวางรองเท้าให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนเข้าไปในวัดครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดบริการดอกไม้นะครับ เราสามารถนำดอกไม้ธูปเทียนไปกราบไหว้บูชาพระธาตุเชิงชุมได้ครับ และเรานำเงินมาเพื่อบูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธาครับ เราก็จะเดินรอบพระธาตุเชิงชุมทั้งหมด 3 รอบนะครับ รอบที่ 1 เพื่อระลึกถึงพระพุทธคุณ สวดบทอิติปิโส รอบที่ 2 เพื่อระลึกถึงพระธรรมคุณ สวดบทสวากขาโต รอบที่ 3 เพื่อระลึกถึงพระสังฆคุณ สวดบทสุปฏิปันโนครับ พอเราเดินครบ 3 รอบแล้วนะครับ เราก็จะมากราบไหว้บูชาสักการะพระธาตุเชิงชุมครับ พอเรากราบไหว้บูชาเสร็จนะครับ ก็จะมาลูบฆ้องตามความเชื่อที่ว่าผู้ใดที่ลูบฆ้องเสียงดัง ก็จะถือว่ามีบุญวาสนามาก และเราก็จะเข้ามากราบไหว้พระรัตนตรัยกันนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมายกพระอธิษฐานเสี่ยงทายนะครับ เชื่อกันว่าถ้ายกพระอธิษฐานขึ้น คำอธิษฐานนั้นก็จะเป็นจริงครับ
ท่านมีความประสงค์ที่จะมาบูชาในงานบุญสงกรานต์นะครับจะมาร่วมบุญหรือมาพัฒนาจิตประสงค์ ขอญาติโยมตลอดที่ลงรับฟังใจโบราณว่าได้ หรือพระธาตุศรีโคตรบอง พระธาตุเขาม่วง วัดเขาดงโบราณ